อารมณ์ไหนอัดคลิปเนี่ย
A lot of guards on patrol.
อุ้ยเหี้ยรถเหี้ยรถชน
Keep an eye out.
<laughs> กูโดนรถชนโอ้โหเหี้ยดับฝันเลยเสร็จเลยกำลังมาปล้นธนาคาร รถชนกูแล้วเมื่อกี้
รถแม่งเอามึงแล้วอ่ะไอ้รถแม่งเปิดมึงเลยอ่ะ
รู้สึกว่าคนยังเล่นน้อยอยู่ก็เลยแบบว่าอยากอยากจะอัดคลิปแบบโหมด very hard เอ้ยโหมด hard ธรรมดา เดี๋ยวค่อยไปโหมด very hard ต่อ
การการโกงคืออะไรนะ
All right, now disable the switch box's security.
โอ้โห
The controls are in the power room upstairs.
ช่ำชอง จนกาดไม่รู้เรื่อง อันนี้เราต้องปิดไว้ จริงๆไม่ปิดก็ได้แต่ปิดดีกว่า เพื่อแบบว่าคนที่มันอยู่ข้างนอกมันเห็นเรากำลังทำลับๆล่อๆเอ้ยทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย
มาน่ารักเลย เกิดถือ
โอ้
ความทรงจำเข้าหลังไหล
Okay, let's go.
อันนี้เราต้องยิงมันอยู่แล้ว เพราะว่า
Hello, Control.
เราต้องเคลียร์ชั้น หนึ่งตรง นี้
I was just wondering, you haven't received any packages addressed to me, have you? I had a few drinks while
ว่าไป
เราต้อง เคลียร์ชั้นหนึ่งตรงนี้
surfing a couple of online stores last night.
ฉะนั้นเราควรจะยิงมัน
Yeah โกงหนึ่งครั้ง
ต้องหน่อย
ชุบกัดว่างเปล่า Holy shit
เออโอเค เนี่ยกลับไม่เห็นกูได้ไงวะ
บอทมันโง่หรือเปล่า
Watch the guard.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันก็ไปแล้วหันไปหันไป
Jeez, guy, would you take a hint? Why do you keep calling me all the time? I'm not interested, okay?
เคลียร์ เคลียร์กล้องละ คนเดินมาเฉย
เออ นี่ตัวเชียนี่มาจนได้ เอ้ย เจไม่ได้ด้วย
มาปลดห้องแดง <coughs> ห้องฟ้าเป็นกล้องเมื่อกี้ปลดห้องแดงต่อ ห้องแดง ห้องแดงคือ ห้อง อะไรวะ Security
บอกแล้วตัวละครกุจา
That switch opens the door.
สีขาว
นี่นี่ เอ้ย ตั้ม
ปุ๊บ อื้อหือ เนียนจัด แม่งไม่เห็นรู้เรื่องอ่ะ
สีอะไรนะ
ขาวเรียบร้อย
To get into the vault, we need to grab one of the executives. They should be reasonably easy to identify. Just look for the fancy-looking employees.
สับ สับศอก สับศอก เอา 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 วาร์ปได้ด้วย สับศอก
Look at my go there.
That's an executive with vault access.
เอ อ ออกมาพอดีเลย
Hey, watch it!
ผู้จัดการเห็น เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ เคลียร์ห้องนี้ สับศอก สับศอก สับศอก
Fuck is that?
สับศอกเลี้ยงตัว เอ้ย ไอ้นี่ไม่ลุกอ่ะ ไม่นั่งอ่ะ ไม่นั่งอ่ะ อ่ะ
This is interesting. An executive from the Wixia Corporation has a safe deposit box here in this bank. If you go by an office, you can figure out which box it is.
อยากเคลียร์ optional ให้หมดเลยวะ ถ้าจะเคลียร์ optional ให้หมดต้องทำไงวะเนี่ย
Optional ไม่รู้อะ
อุ๊ย
เราต้องทำนี่ ไม่ทำไม่ได้
ตามมา ตามมาจ้า ตามมาจ้า อืม
There's a guard.
นี่ก่อน กัดอยู่กัดอยู่
โอเค
Watch the guard.
ยังวะไปละ
Access granted. A code's been sent to the manager's computer. Get it.
นี่นี่ แมลงก็แมลงไอ้
Use that code to open the vault.
สาม หนึ่งเจ็ดแปดหก เจ็ดหกสี่เจ็ดไม่ใช่ หนึ่ง
โอเคผ่านคือสำคัญ
เจ็ด แปดหก
The money is rigged with dye packs. Once the door opens, you only have a short amount of time before they go off.
อืม แรงดีนี
It's a guard.
่
อันนี้ไม่ได้ใส่ perk มา
ทำไมไม่ใส่อ่ะ
ไม่มีอะดิ
เอ้า
น่าจะต้องมันอยู่ใน น่าจะอยู่ใน perk hack มั้ง มัน มัน hack ไอ้นี่ช้าไง ไอ้ ไอ้ที่พ่นสี ถุงเงินอะ ใส่มาแต่ไข่พลิกล็อกโคตรไว อุ้ยโอ้โห
โอเค
ไวเกิน กดไวเกิน
ตึบ ตึบ นี่ใช้ท่าขวามั้งเนี่ยน่าเกลียดสุดละ ไป
เบื่อที่สุดแล้วคือมานั่งไขพลิกล็อกแล้วแม่งเยอะชิบหายเลย
<laughs> อุ๊ย ว่าเราต้องล้าง จ ผิดทาง โอเค
This could be useful. Wixia has come far in the development of quantum computing components.
แยก ล่าง
I'm gonna look into this some more.
โอเค
อืม
อันนี้มีของพวกมึงไม่ใช่หรอ
วันนี้แหละ ถึงเวลา
Hurry! Disable the dye packs!
ปิ๊บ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 
เฮ้ย
เฮ้ยใครเสียงอะไรอะ
เฮ้ย
เอา เออ
เสียงใครยิงอะไรเมื่อกี้วะ อ๋อ เสียงถุงเงินระเบิด
ไม่รู้
Control? Yeah. No, it's nothing. Just checking to see if you're still alive. <laughs>
มันเดินเข้ามาจากตรงนี้แน่เลยเมื่อกี้
Fuck.
ขวาแดงขึ้นเยอะเลยโอ้ my god
เอาถุงเงินติดสีไปด้วย
ดิ้งไปดีมั่งเอ้ยต้องโลอยู่ดีวะ
เนี่ย ขนตังก็เป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก เวลาเล่นคนเดียวเนี่ย มันเยอะอะ
ไม่มีเพื่อนช่วยคน
เออ กูแบกไปทีเดียวสี่ห้าถุงไม่ได้เหรอวะ แบบว่ามันมีสายไง มึงเห็นไหม ก็แบบว่า สะพายไปหลายๆอัน เดินช้าไม่เป็นไร แต่เอาไปหลายอันมันดีกว่าอันเดียว ขี้เกียจวิ่งไปวิ่งมา
หานี่
แน่
Thought I heard something.
ตูม เดี๋ยวนะ กูเพิ่งเห็นหนอนในตัวเมื่อกี้
เนี่ยพลาดเลยคน
นี่ไง กดตีโอ้
คนในชั้นสองเห็นเฉยเลยวะ
Uh, yeah. So why don't we all just take a chill pill? You're so tense,
เอา
สงสัยต้องเคลียร์คนชั้นสองด้วย
man. It just gets on my nerves.
อืม
Don't touch me!
เอ้ยตายเหอะ เออ สวย
Go back to where you came from!
กูว่าไม่ตายหรือไม่ ตาย
Let me go!
เออ
Hey, let go!
โอ้โนเออ
Ah! Let me go!
อืม ต้องเอามาแอบอีก
Ah!
จูจูจูตู้
แม่งขัดขวางเราเมื่อกี้ โอ้ไม่งั้นขนเสร็จแล้วเนี่ย
โอเค ตาย ปลดล็อกฟังก์ชันกูไอ้อะ
Hey, careful with those bags, will you? I don't want no scratches on this beauty.
That's two bags. Three bags and counting. That's four bags.
Five bags and counting. That's what we came for. But why not get some more while you're at it?
เจอการ์ดมา
Six bags and counting.
อ๋อ
ยังไม่ทันอีกเห รอ
They're coming in thirty seconds.
ไม่ทัน ยิงการ์ดไม่ทัน
Get ready. Watch out! They're bringing in dozers!
ฝากหน่อยเพื่อน ไป
Cops are about to launch a final attack wave.
ครบแล้วนะ
They won't back down this time. The getaway van is on its way. Get to the main road. They've raised the goddamn bollards. Find a way to get rid of them so the van can get in.
ปุ๊บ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  เอฟ บี ไอ open up motherfucker
I got the cloaker!
Cops are not backing the fuck off anymore. You need to move it!
น่าเฉยเลยลุงงี้น่ายิงตำรวจทิ้ง ลืมไปเลย เอออย่าอย่าเดี๋ยวตำรวจกัน
Took out Electro!
ในสี่ในสาม
Hoxton's gone down.
Killed the Nader!
เอ้ย
Get out of there as fast as you can.
อย่า นอนสิ
The cops will not end the attack wave until you're dead.
โอ้ very hard ไอ้นี่มา
ตัวอะไร
แน่นชุด แน่นชุด
Shit! Hoxton's in custody!
ขอกระเป๋าหน่อยจ้า
โอ้โหเงี้ย
Found the getaway!
ไม่ดีมันถึกมากอะยังไม่ตายเลย ว้ายไปดีกว่า
Got eyes on the getaway!
เฮ้ยทำไมทำไมรถทำแบบเนี้ย
That's seven.
ครบจ้า
Yeah, we pulled it off! Dozer's down!
ครบทุกถุงมาเนี่ย โอ้ไม่ครบ หายไปถุงนึงเพราะว่าเพื่อนโดนจับไป สองแสนเก้า สิบเก้านาที สิบเก้านาทีเพราะเฟล ถ้าไม่เฟลน่าจะสักสิบหกนาที ไม่เป็นไร